สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในคอนคอม Channel ค่ะ คอมคอม Channel
โอเควันนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คอนคอน
พ่
Channel ด้วยนะฮะ
อนี้เราได้สีชมพูมา
ใช่วันนี้เราจะมารีวิวกับเจ้าอะไรเนี่ย
พ่อมันไม่ต้อง
กระเป๋าตกปลานะฮะ
งั้นเปิดตรงนี้เลยเพราะว่า
เปิดด้านหลังหรือข้างล่างเมื่อกี้เราแอบเปิดมาหน่อยแล้วนี่ดูด้านหน้ากล่องก่อนแล้วนี่เป็นแบบกระเป๋านะฮะ
แต่ว่าเราไม่ได้สีฟ้าเราได้สีชม่พู
โอเค ใช เราได้สีชมพูโอ้โห
นี่ไง
นี่ไง
มันเป็นสีชมพ
มีแค่นี้เอูงนะในกล่องไม่มีอะไรละ
มันต้องเปิดช่วยเปิดหน่อยเปิดยังไงเนี่ย
ไหน
ดันขึ้น
ดูก่อนให้เพื่อนๆดูรีวิวก่อนนะฮะนี่โอ้โหมันช่างเท่เหลือเกินนี่เป็นกระเป๋านะเป็นรูปปลา
มันต้องใส่ทางนี่
ใช่แล้วก็ใส่ถ่านด้านนี้
สิ ต้องเปิด
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราลองเปิด
เนี่ยมันต้องเปิดตรงหัวเปิด
มีอะไรบ้างด้านนอกอะมีตัวอะไรบ้าง
มีตัวอะไรบ้าง
ปลาโลมาแล้วก็ปลาแล้วก็ปลาดาว
แล้วปลาเสียสีเขียวอะปลาอะไร
ชอบ อ๋อปลดล็อกอย่างนี้นะเปิดนี
เปิด มีป่ลาเด็กน้อย้ด้วยแล้วก็มีอะไร
โอ มันเล่นได้สองแบบเลยนี่นาเนี่ยมีแบบ
เกี่ยว
ที่
และอันนี้
ปาก
เกี่ยวแล้วก็เป็นแบบแม่เหล็กนะฮะ
เอา อันนี้ออก ติดตรงนี้แล้วก็
แกะให้หน่อยนี่มือหนูสั้นเนี่ยเล็บไม่
ติด
ใช่เลย
ยาว
เลเซอร์
หนูเล็บไม่ยาวอ่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ
ต้องค่อยๆเอาเก็บไว้ก่อนแล้วก็เหมือนอันนี้มีที่ใส่ด้วยนะโอ้
แข่งกัน
ใช่ค่ะ
แข็งเป๊กเลยนะฮะวางได้แน่นมากเขา
กด ตามช่องลิงเลย
นี่ยิบ
โอเคมีปุ่มต่างๆเรามาลองกันเลยนะฮะก่อนอื่นก็
ไม่วางดิ
ถือไปเลยลูกพอใส่ถ่านกัน
ใจ
ก็มา
ตีปากมันให้หมดก่อนดินี่ไง
อันนี้เราออกมาเลย
เดี๋ยวเลย
โอเคเรามาแกะใส่ถ่าน
เอาออกมาเลย
อันนี้ก็
ดูน้อง
ใช้ถ่าน3ก้อนเนาะ เท่าที่เห็นในด้านหลังกล่องเขานะฮะ โอเคนี่
เขาให้ใส่ช่องก้อน
3ก้อนนี่ AA 3 ก้อนนะฮะ
ช่อง 1 2 3พอเน้นนับถูกต้อง
ถูกต้อง
ช่วย
แล้วก็ไขเข้าไป
แต่ว่าอันนี้ หรือว่าจะใช้อันไหนก็ได้นะหรือว่าจะใช้อันนี้สามารถเปลี่ยนก็ได้นะ นี้เปลี่ยนได้
ไหนมาดูหัวก่อน
ไหน
ไหนหัว
หัวมันเป็นแบบนี้
อันนี้จะเป็นหัว
เมื่อกี้เราตกแล้ว
ที่ใช้เกี่ยวเวลา ปลาอ้าปากแล้วหุบเราก็จะเกี่ยวตรงฟันมันขึ้นมาแล้วในมือคอนเทนต์ก็คือ
โอ้ นี่ยืดได้นะเนี่ย
อะไรนะแม่เหล็กปะ
ใช่
อันนี้ยืดได้หดได้ไงกระเป๋า
เป็นกระเป๋าลากอ๋อมีล้อกลิ้งหมุน
ก็คือแม่เลย
มีล้อด้วยไหนดูล้อสิ
ได้
อ๋อล้อสี่ขาว
นี โอเค
เปิดเลย
นี่ไง
มาเลย
นะคะ
อันนี้อีกหัวหนึ่งก็จะเป็น
ให้เทมเปิดบ้างดิมีไม่ให้เปิดอ่ะ
แม่เหล็ก
กลายเป็นปลาเลยนะคะเสร็จแล้ว
โอเค เตรียม ไงนะนั่งสองฝั่ง
อันไหนปุ่มเปิดเนี่ย
หันหน้าเข้าหากันคอนเทนต์เหยียบไปทางโน้น
นี่ ต้องหันด้านนี้ป่ะ
ไป
แต่เหยียบ
คนละฝั่ง
เลย
ไปทางโน้นดิลูก
คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง นี่ แล้วก็อันนี้นะน่าจะเป็นปุ่มเปิดป่ะ
ลองฟังเพลงก่อนไหม
เอามา อึ๊บเอ้ยใช่จริงด้วย
แล้วก็วาง
ได้แล้ว ตัวได้แล้ว
วาง ข้างล่างนะ
เดี๋ยวตัวนี้ทำไมมันไม่งับอ่ะ
มันสุ่มงับดก ต้องแอบดูมัน
อ้าว
เสียงแค่นี้เองอะไหนลองเพลง อ๋อ
เพิ่มเสียงได้ไหมหรือเท่านี้เลย
อ่ะ
แอะเอาไม่ออก
เออ
เอาออกที่หน่อย
เป็นเสียงนานาสัตว์นานาสัตว์
เสียงเฉยๆ เสียงสัตว์ต่างๆมีเสียงไก่ด้วย
ไหนอันไหนนานาสัตว์
อันนี้เพลงเนาะ
อ๋ออันนี้เสียงนานาสัตว์
วันนี้ได้กล่องใครแล้วนะ
อันนี้มีดี้ตรงนี้
เว้ยเอาเมฆเร็วดิ
อ๋อเป็น sound เพลงแบบนี้
อ้าวดูกันเอง
<laughs>
มันสามารถดูดง่าย
เดี๋ยวมือจับสิการตกปลาเราจะไม่จับ
เออขี้โกงอ่ะ
เราจะไม่จับที่ปลายมัน
เอาพอ อ๋อเปลี่ยนได้เรื่อยๆนี้อ่ะแล้ว story คืออะไรอ่ะ
เล่านิทานปะ
เออ
พ่อช่วยแกะออกให้หน่อยเอานี่ออก
เออ
แน่นเนาะดูดแน่นเนาะ
น่ะแน่นแน่นเออ
ดูได้แล้ว
เอาแล้ว3 ตัวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมใหม่นะเราจะแข่งกัน่นะ
อ่า อา อ่
เนี่ย
คอ
า
ความมันติด
มิกแม่นเป๊ะ
อ่า
อะ ความมันติด
ฟันมันติดก็เนี่ยก็เปิดฟันมันแล้วก็ดึงออก
มันดูดแรงอย่างนั้นเนี่ยแม่ชอบมากเลยปลาแม่เหล็กอะ
อ่า อ่ะ
แม่ค่ะเมื่อกี้เราได้สอง
เอาไม่ออกมันแน่น
อืมแน่นแน่น
ตัว อุ้ย
<laughs> ติดกันเองแล้ว เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
เอ๊ะ แล้วอีกอันมันจะเกาะยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะอันที่เกี่ยวอ่ะ
เออ
ก็เกี่ยวไงแบบอันเก่าที่เล่นไง
เอาเพลง
หรอมันจะเกี่ยวได้เหรอ
เกี่ยวฟันข้างบนนี่เกี่ยวฟันข้างบนนี่เอาแกะมาดูสิอ่ะ
อ๋อ เออ
ลองเกี่ยวข้างนอกดูก็ได้แต่ว่าแบบเกี่ยวอ่ะมันยากแบบแม่เหล็กมันง่าย
เออ อืม
ไม่ชอบแบบแม่เหล็กมากกว่า
อืม นะ
ใครจะชนะใครจะชนะ
อ๋อเออใช่มัน
ให้เราได้สอง
ต้องรอ
จะ
ตัวไปเลย
มันหุบถึงจะยกขึ้นมาได้มันจะยากกว่าแม่เหล็ก
ใช่ ใช่
จะเอาตัวสีแดงตัวสีแดงยังไม่ได้เลย
นี่ไงพ่อเอาลงไว้ให้
พออย่าเพิ่งนะ
เปิดเพลงให้ฟังหน่อย
อาจจะโอ้โหมา
หนูไม่เอาเพลงนี้อยากเอาเพลง
อ่า มา เลือกเพลงกันด้วย
เนี่ยมันคนนี้ก็เราจะหย่อนเนี่ยมันหย่อนเข้าปาก
อืม ไหนดูดิมันเปลี่ยนได้ใช่ไหมเปลี่ยนไงอ่ะ
ก็ตามสิตามตัวนั้นไว้พอมันอ้าปากก็จิ้มลง
เออ
วันนี้อย่าเปลี่ยนมันแล้วมันยา
ไป เพราะเน้นอาจจะถนัดแบบเกี่ยว
ก
อ๋ออ๋อมันเป็นโค้งเฉยๆ
อ่าฮะ
ก็ใส่ตรงนี้แทน
ไม่สนุก
อ้าว
เย้
ลองซิ
อันนี้แบบเกี่ยวนะดูซิคุณเพนจะได้ไหม
เดี๋ยว เฮ้ยมาแล้วงับ
ไม่ได้แค่ครั้งเดียว
งับงับไม่ทันเออ
แบบเกี่ยวอะยากกว่าแบบไอ้นี่อีก
เออแอบดูแอบดู
แบบเกี่ยวต้องรอมันอ้าปากแล้วก็จิ้มลงไป
รอดูได้ไงนะ เฮ้ยจะไม่ทัน
ต้องให้อ้าปากแล้วจิ้มลงไป
ไหนพ่อลองสิ
<laughs> แบบ
เออ
แบบเกี่ยวมันยากกว่า
เนี่ยเอาไม่โกงกะ
อ้าวไม่กลัวอ๋อ
ไม่โกง ก็มันไม่เอา
โอ้ย อ้าว แล้ว อ้าว
หนูได้แล้วชอ
บอกแล้วถ้าเป็น
อ้าว
เอาแบบนี้ดีกว่าได้แล้ว
กินอ้าวโอ้โหไอ้
เห็นไหมยากกว่า
พ่อหนูได้แล้ว
ใช ไอ้
แบบดูดอะง่าย
ก็ได้แล้วพ่อ
เอาไอ้ตัวนี้ไม่อ้าปาก
พ่อดูดิ
โอเคโอ้โห
ไปไม่ได้อ่ะ
มันเริ่มยากแล้ว
เหลือน้อยตัวแล้วไง
เริ่มยากแล้วทุกคน
อันนี้ขอเน้นใช้แต่อันนี้ดีกว่าขนาด
นั่นก็ถนัด
โกงว่ะไหนลองมา
นั่นไงแบบนั้นก็ถนัดดิ
นี่โอ้ แทงฉมวก
หน่อยเอาเหมือนเทนน่ะ
เอาแล้วทิ้งไม้กันแล้วครับ ด้าน
โอ๊ย รอทิ่มเลยล่ะว่านี่พ่อเปลี่ยนให้เลย
โอ้เขามีอีกได้เยอะมากเลยดูพี่เทนตามมาติดๆแล้ว
โอ้ยไม่จอเลยจอโอ้
จอ
มา
มันจะพอดีไหมอ่ะมันจะพอดีช่องไหม
เอาออกให้หน่อย
ต้องมี12ตัว ของคอมิกได้กี่ตัวแล้ว
โอ้ยคอมิกเหลืออีกตัวเดียวจะเต็มแล้ว เอาเทน
เอาแล้ว
เทนมันจอ แล้วมิกแล้ว
ทุกคนจอ
เลย
ตัวเดียว
แล้วมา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 แล้วโอ้
เทนยังวางไม่สำเร็จ
รอมันอ้าดิรอมันอ้าแล้ว
เย้
เย้
ก็ใช่ดิ
นี่มันเปิด
ครบแล้วนี่นะ12ตัวนี่ก็12
มาวางดิมิก
ไหนอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้ 12ตัว
ข้างละโหลข้างละโหล
12ตัวอ่ะลองใส่เลยลองใส่เลยมาพ่อเก็บมา ไปโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็สนุกมากนะเดี๋ยวเราก็ลากันไปก่อนนะเพื่อนๆนะถ้าใครชอบไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจฮะแล้วเจอกันใหม่นะผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย